ทุกคนน้องแต่กำลังจะไปทำจมูก หมอห้ามโดนน้ำค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาวันนี้ออก
พี่วันขอโทษค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ จมูกวันที่สองค่ะ ช้ำน้อยแบบน้อยมาก อันนี้คือจมูกวันที่สี่ค่ะ ไม่ช้ำเลยอาจจะเป็นเพราะแบบบอกคุณหมอว่าขอแบบทำไม่ให้ไม่โด่ง เพราะว่าตอนแรกจมูกมันโด่งมากไงเออ
อาจจะเหนียวนิดนึงนะคะ
ค่ะเขาจะได้ตื่นเต้นกลัวเบี้ยว
<laughs>
เจ็บตรงนี้
ใช่ตรงหัวตาใช่ค่ะ ตึงๆอยู่นะคะ ตรงช่วงหัวตาเนาะโอ้ยแต่ช่วงนี้สวยมากเลยพี่วันชอบมากขนาดยังบวมอยู่ เป็นแค่ day ห้าเองนะคะ
จมูกห้าวันค่ะ ก็เพิ่งไปถอดเฝือกมา ยังบวมๆอยู่
ขอเช็ดนะคะ นิดนึงนะคุณผู้หญิง
วันนี้จมูกวันที่เจ็ดค่ะ มาตัดใหม่เรียบร้อย